กลายเป็น Talk of the Town ทันทีเมื่อพระเอกรุ่นเก่าตลอดกาลอย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์จูงมือลูกสาวสุดที่รักน้องวีจิวัยใกล้7 ขวบมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 เผยให้เห็นโมเมนต์ความน่ารักและความผูกพันของพ่อลูกที่ทำเอาคนดูใจฟูแต่ก็ไม่วายมีประเด็นดราม่าจากโซเชียลที่ทำเอาคุณพ่อหนุ่มต้องออกมาฟาดกลับนิ่มๆแต่จุกถึงทรวง โดยหนุ่มศรรามเผยว่าเปิดใจเรื่องชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นช่วยเลี้ยงกันลูก อันนี้ผมเล่าให้ฟังตรงไปตรงมาชัดเจนอย่างที่ลงคลิปเต้นน่ารักน่ารักมันจะมีคอมเมนต์น้องวิจิน่ารักนะหนูเป็นดีนะลูกหลากหลายคอมเมนต์บางทีผมก็จะไปกดหัวใจแต่มันจะเริ่มมีแบบเต้นเก่งเหมือนแม่เลยไปอยู่กับพ่อปลอดภัยกว่าอันนี้คือเกรนทั้งหลายชอบทำให้คลิปที่น่ารักน่ารักเต็มไปด้วยคอมเมนต์กับคอมเมนต์ที่มาช่วยเลี้ยงเช่นผมถ่ายรูปกับลูกน่ารักน่ารักปุ๊บคอมเมนต์มาเลยอุ้มทำไมขาจะลากพื้นอยู่แล้วซึ่งคลิปนั้นอุ้มให้ดูว่าข้าวแกงมีอะไรไปเอ ดินซื้อของตลาดเช้ากันคือถ้าพูดตามตรงถ้าเขาจะโตแค่ไหนผมก็อยากอุ้มลูกผมเลยตอบคอมเมนต์ไปสั้นๆด้วยความจริงใจว่าเผื่อมีคนมาบวกหนึ่งทั้งคืนผมไม่เข้าใจว่าบวกหนึ่งคืออะไรผมก็พิมพ์ไปว่าตกลงบวกได้เท่าไหร่แล้วคือผมไม่รู้และก็ถูกพิมพ์คอกลับมาอีก ส่วนคอมเมนต์ดราม่าน้องวีจิเรียกรปภว่ายามคลิปที่เขาเอาของไปให้ยามมีพิมพ์เข้ามาพูดว่าพี่ยามคะทานข้าวนะคะเขาพิมพ์เข้ามาว่าเขาเป็นรปภเขาไม่ใช่ยามแต่คอมเมนต์นี้ทำให้ตกผลึกเรื่องคอมเมนต์ดราม่าทุกอันเลย รู้สึกว่าแค่เด็กยังไม่เว้นยังมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมใครที่อยากจะพูดถึงเรื่องเราปล่อยให้เขาเล่าไปเราจะใช้ชีวิตยังไงก็ส่วนของเราแต่เรื่องของคุณแม่ขอเล่าต่อให้จบเราสอนให้รักแม่ตลอดบางทีลูกลงคลิปกับเรามีคอมเมนต์มาอันหนึ่งว่าสงสารนะไม่มีแม่ผมเลยตอบไปด้วยความสงสารด้วยความเคารพรัก ก็ดีกว่าพ่อแม่มีแต่ไม่สั่งสอนบางทีสังคมสอนให้เราตอบโต้ สำหรับสถานะ4ห้องหัวใจล่าสุดพระเอกรุ่นเก่าอย่างเราไม่มีคนเข้ามา 100% ถามว่ากี่ปีที่ไม่มีแฟนก็เท่าอายุลูกระหว่างทางถามว่ามีไหมก็ชอบเขาแต่ไม่มีลั่นไปกดไหลเสียงในหัวดังไม่พอไม่ได้คุยกับใครเลยไม่ได้คิดเรื่องนี้มานานแล้วไม่คิดเลยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่กับลูกมีความสุขแล้วมันเป็นรักแท้สำหรับผมผมโอเคแฮปปี้ ส่วนเรื่องที่ซื้อบ้าน20 ล้านให้น้องวีจิและเรื่องราคาไม่จริงครับคือวันนี้เราเองต้องยอมรับรุ่นสู่รุ่นมันผ่านไปแล้ว ตอนนี้เราไม่ใช่พระเอกวัยรุ่นเหมือนแต่ก่อนเราเปลี่ยนเป็นพ่อหรือเป็นบทเอกที่เรารับงานแสดงเราเป็นนักแสดงวันนี้กำลังเรายังมีอยู่กับสิ่งที่เราวางแผนไว้และถูกพ่อแม่สอนมาเหมือนกันว่าเราไม่จำเป็นต้องอวดรวยทำอะไรที่มันแพงๆพอกินพอใช้และก็ทำที่เราทำได้ตามกำลังจะย้ายไปอยู่ต้นกุมภาพันธ์ น้องวีจิเผยต่อว่าเปิดใจครั้งแรกคลิป viral น้องวีจิไม่ให้กุ้งพลอยจีบคือไม่ได้ค่าเพราะว่าห่วงค่าแต่ถ้าสมมติว่าวีจิโตขึ้นต้องมีแฟนวีจิจะไม่มีแฟนแค่จะเก็บเงินดูแลป้าพ่อหนุ่มจุ๊บกลางรายการถามว่าหวงป้าขนาดไหนหวงที่สุดค่ะแต่ถ้าป้ามีคนมาจีบอก็ไม่ได้แค่ส่วนรักป้าแค่ไหนรักที่สุดในโลกหนุ่มก็รักเขามากที่สุดในโลกพูดทุกวันพูดทุกเช้าพูดก่อนนอนและสิ่งที่ทำทุกเช้าก่อนนอนคือขอบคุณลูกที่ลูกเป็นเด็กดีน่ารักหลังจากสวดมนต์ตอนเช้าก็บอกว่าพ่อสวดมนต์ให้หนูนะลูก